안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวที่ต่อมาจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับกับการที่ SM Entertainment หรือว่า SM Town เนี่ยไปกด follow BLACKPINK ใน Spotify นะครับซึ่งก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยฮือฮากันมากๆเลยกับการกด follow กันครั้งนี้ หลังจากที่มีข่าวคราวออกมานะครับว่า SM Entertainment Account ใน Spotify เนี่ยไปกด follow BLACKPINK นะครับวง Girl Group ชื่อดังในตอนนี้ใน Spotify ที่มีเรื่องราวประวัติศาสตร์มากมายรวมไปถึงสถิติต่างๆนะครับที่ทำใน Spotify ได้ดีมากๆเนี่ยแฟนๆก็ฮือฮากันมากๆเลยแล้วก็มาคาดเดากันพร้อมกับพูดคุยกันนะครับทั้งใน Twitter แล้วก็ในโลกโซเชียลมีเดียต่างๆ ว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีอะไรออกมาหรือเปล่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนๆกันไหมระหว่าง SM แล้วก็ วาย จี รวมไปถึง SM แล้วก็ blackpink นะครับซึ่งการที่จะ follow กันเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะปกตินะครับสำหรับคนทั่วไป แต่ว่าสำหรับค่ายเพลงยักษ์ใหญ่อย่าง SM เนี่ยกับการเข้ามากด follow ศิลปินข้ามค่ายนะครับก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆ โดยเฉพาะ blackpink นะครับที่ในตอนนี้เนี่ยสถิติต่างๆทำไว้ดีมากๆเลยรวมไปถึงกระแสความนิยมของ blackpink เนี่ยก็โด่งดังไปทั่วโลกแฟนๆเนี่ยก็เลยคาดหวังกันนะครับว่าการมากด follow blackpink ใน Spotify ครั้งนี้จาก SM เนี่ยจะมีโปรเจกต์พิเศษเกิดขึ้นมาหรือเปล่ากับการร่วมงานกันนะครับระหว่างศิลปินในค่าย SM แล้วก็ blackpink นะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ยังมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับว่าอาจจะเป็นการร่วมงานกันของ blackpink แล้วก็ Girls' Generation นะครับเพราะว่าทั้งคู่ก็ได้ปักเดือน comeback ตรงกันเลยนะครับในเดือนสิงหาคม แฟนๆก็ออกมาคาดเดากันว่าถ้าหากทั้งสองวงนั้นเนี่ยได้มีการ collab กันทำเพลงร่วมกันสักหนึ่งเพลงในเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยจะต้องเป็นอะไรที่ปังมากๆเลย เพราะว่า Girls' Generation นั้นก็ถือว่าเป็นตัวแทนจาก Generation ที่ สอง และ blackpink เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวง Girl Group จาก Generation ที่ สาม ที่ปังมากๆนะครับถ้าหากความปังกับความปังมาเจอกันเนี่ยจะต้องปังเป็นพลุแตกอย่างแน่นอน แต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าถ้าหากจะมีการ collaboration หรือว่ามีการ collab กันเนี่ยศิลปินที่น่าจะเป็นไปได้ที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นศิลปิน generation เดียวกันนะครับระหว่าง SM แล้วก็ วาย จี นั่นก็คือ blackpink แล้วก็ red velvet นะครับซึ่งทั้งสองวงนี้เนี่ยก็มีเคมีที่เข้ากันได้ดี แล้วก็ลงตัวกันมากๆแฟนๆเนี่ยชื่นชอบระหว่างวง red velvet แล้วก็ blackpink กันมากๆเลยโดยเฉพาะในงานปลายปีนะครับในก่อนหน้านี้เนี่ยแฟนๆคาดหวังแล้วก็รอคอยโมเมนต์กันมากๆระหว่าง blackpink แล้วก็ red velvet เพราะว่าสมาชิกทั้งสองวงนั้นนะครับมีความสนิทสนมกัน แล้วก็รู้จักกันเป็นอย่างดี ทั้งจีซูนะครับที่สนิทสนมกันกับซึนกิมากๆเลย มีทั้งการคอมเมนต์โต้ตอบกันไปมา มาทักกันใน ไอ จี Live นะครับแล้วก็อย่างอื่นอีกมากมายหลายโมเมนต์มากๆ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีคู่ซี้นะครับอย่างเบจูยอนหรือว่าพี่ไอรีนของเรากับเจนนี่นะครับที่สนิทกันมากๆเลย เยริของเรานั้นนะครับมักเน่ของ Red Velvet เนี่ยก็สนิทกับเจนนี่ม มากๆเหมือนกัน นอกจากนั้นนะครับ joy หรือว่าพักซูยองนั้นก็ยังสนิทกับยายแชงนะครับหรือว่าโรเซ่นั่นเอง และแฟนๆเนี่ยก็เชื่อว่าสมาชิกทุกคนเนี่ยทั้งใน blackpink แล้วก็ Red Velvet เนี่ยค่อนข้างจะสนิทสนมแล้วก็รู้จักกันดีมากๆเลย ถ้าหากมีโมเมนต์เกิดขึ้นหรือว่ามีการร่วมงานกันเกิดขึ้นระหว่าง Red Velvet แล้วก็ blackpink นะครับจะต้องเป็นอะไรที่ทำให้แฟนๆเนี่ยประทับใจกันมากๆ และก็น่าจะอย่างที่หลายๆคนเนี่ยชอบเรียกชื่อวงนี้รวมกันนะครับว่าถ้าหากทั้งสองวงได้มีการ collab ซึ่งกันเนี่ยชื่อวงหรือว่าชื่อผลงานที่ออกมานั้นเนี่ยจะต้องมาในนามของ Black Velvet อย่างแน่นอน ซึ่งแฟนๆเนี่ยก็ชื่นชอบชื่อนี้แล้วก็อยากเห็นผลงานต่างๆ ร่วมกันระหว่าง Red Velvet แล้วก็ Blackpink กันมากๆเลยนะครับ ทุกคนเนี่ยคิดว่าเรื่องราวนี้มีสิทธิ์เป็นไปได้หรือเปล่า ถ้าหากจะมีการร่วมงานกันระหว่าง sm Entertainment กับ Blackpink คิดว่าถ้าหาก Blackpink กับ Red Velvet เนี่ยได้ร่วมงานกันจริงๆ มีผลงานออกมาร่วมกันเนี่ยสักหนึ่งเพลงนะครับ กระแสจะเป็นยังไงกันบ้าง จะมีคนให้การตอบรับดีขนาดไหน ทุกคนจะชื่นชอบกันหรือเปล่ากับผลงานของ Black Velvet นะครับ ยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกัน ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเพียงแค่การคาดเดา แล้วก็เป็นเพียงแค่การชวนทุกคนเนี่ยมาเมาส์มอยกันเท่านั้นนะครับ หลังจากที่มีข่าวออกมาว่า SM เนี่ยได้มีการกด follow Spotify Blackpink ไว้นะครับ ยังไงก็มาคอมเมนต์เมาส์มอยกันได้เลยนะครับคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยที่ข้างล่างใต้คลิปนี้ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องอมก k-pop ของเราไว้ด้วยนะครับ พร้อมกับเป็นกำลังใจให้กับ Blackpink แล้วก็ศิลปินในค่าย SM กันด้วยนะครับทุกคน หลังจากนี้ไปถ้าหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมหรือมีข่าวข่าวอะไรเนี่ยเราจะนำมาทำคลิปแล้วก็มาเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้จริงๆแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง